ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจิตใจของตัวเองนะเจ้าสงบ จากทำงานบ้านไปโดยแล้วก็เปิด ฟังธรรมะเจ้า ก็คล้ายๆว่าจะเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วเจ้า จากเสียงเพลงก็กลายเป็นเสียงธรรมแล้วเจ้า แล้วก็ ก็ได้อานิสงส์ของการ ฟังธรรมนะเจ้า ก็ตั้งแต่ได้ลดละกิเลสของตัวเองนะเจ้าในสิ่งที่ตัวเองได้ติดหลงไปเนี่ยค่ะก็ได้ จัดระเบียบให้ตัวเองนะเจ้าก็คือการคัดออกเอาออกนะเจ้าก็รู้สึกว่า มันเบามันโล่งเจ้า แล้วก็ยิ่งไปบักกี่วันเนี่ยค่ะก็ได้ฟังธรรมได้ ฟังหัวข้อธรรมค่ะที่เรื่อง ของตกหลุมถ่านเพลิงนะเจ้าจาก หลวงพ่อจนแจ้งนะคะหรือว่าถ้าจะใช่แล้วเจ้าแล้วก็กับหลวงพ่อดวงดีของเรานะเจ้า ก็พรก็ยิ่งได้ชัดเจนเนาะ ก็เหมือนว่าตกหลุมถ่านเนี่ยค่ะคือไม่สามารถ จะออกได้ค่ะคือหลงขนาดเลยเจ้า ก็ย้อนมองตัวเองนะเจ้า แล้วก็ยิ่งอายุเยอะแล้วเนาะเนี่ยค่ะก็ จะต้องยิ่งขวนขวายอะเจ้ายิ่งต้องฟังต้องรีบมาปฏิบัติค่ะเพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้ว ก็จะเพิ่มความเพียรให้ตัวเองนะเจ้าจะตั้งจิตตั้งใจ ยินดีที่จะลดละค่ะแล้วก็ จะระมัดระวังในการพูดในการคิดในการกระทำนะเจ้าจะบ่ให้ได้ผิดศีลนะเจ้า ก็ประมาณนี้นะเจ้ากราบสาธุเจ้า
สาธุนะโยมพร ก็ได้อานิสงส์การฟังธรรมนะเนาะ หลวงพ่อจนแจ้งท่านก็ ขายเพชรขายพลอยนะ ขายยมโกยมพรขายทองนะ ของมีค่ามีราคาเหมือนกัน ท่านก็โอ้ดู ชีวิตท่านเป็นมหาเศรษฐีนะ ก็สละมาได้นะนี่ก็ ไม่ธรรมดาเนาะ ต่อไปเชิญโยมโก้เนาะเชิญ